Happy Ending ต้องงั้นไหม Happy Ending เป็นการจบแบบที่นิยายหลายๆเรื่องค่ะ เลือกที่จะจบแบบนี้ แต่โดยส่วนตัวของครูนะ ครูมองว่าบางครั้งการตายเนี่ยก็ทำให้ความรักเป็นอมตะนะ ยกตัวอย่างเช่นโรมิโอจูเลียตอย่างเงี้ย คนแบบว่าตาตรึงซาบซึ้งกันมาเป็นร้อยปี เพราะโรมิโอและจูเลียตตาย หรืออย่างเรื่องไททานิกเนี้ย คุณจะเห็นว่าคนเขาซึ้งกันทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ เพราะแจ็คตายไง หรือแม้แต่คู่กรรมอ่ะ เพราะโกโบริตายไง เอ่อเรื่องเนี้ยถึงได้ซาบซึ้งถึงได้ตราตรึง ส่วนตัวครูเองเลยนะ ครูมองว่าการที่นิยายจะจบแบบไหนอ่ะ จะจบแบบ happy ending หรือจะจบแบบ tragic เนี่ย มันขึ้นอยู่กับเอ่อ conflict ซึ่งก็คืออุปสรรคนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ complex ซึ่งก็คือปมปัญหานั่นเองค่ะ ถ้าการขจัด conflict หรือถ้าการแก้ปมปัญหานั้นน่ะ มันมีทางเดียวคือต้องทำให้ตัวละครเอกตายอ่ะ มันก็ต้องตาย ยกตัวอย่างเช่นไททานิกเนี่ยนะ คุณเห็นไหมคะว่าโรสเนี่ยเขาถูกผูกติดอยู่กับวัฒนธรรมดั้งเดิม หมายความว่าเขาถูกผูกติดอยู่กับลาภยศสรรเสริญ ความเป็นชนชั้นสูงที่จะต้องแบบว่าทำทำตัวเองให้ดูหรูหราอยู่ตลอดเวลา เวลาเขาแต่งงานเขาก็ต้องเลือกผู้ชายที่มีฐานะเท่าเทียมกับเขา นั่นคือสังคมของของโรสถูกไหม ซึ่งโรสอ่ะก็มีปมในใจ ปมที่แจ็คมองเห็น นั่นก็คือโรสรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง แล้วแจ็คก็มองเห็นค่ะว่าโรสอ่ะไม่เคยได้มีอิสระในการใช้ชีวิตของตัวเองเลย เอากรอบประเพณี เอาแม่ เอาคู่หมั้น เอาทุกอย่างเนี่ยมา มาเอ่อวาดกรอบให้กับชีวิตของตัวเอง สมมุตินะว่าโรสอะได้กับแจ็คแล้ว แล้วก็รักกันแล้ว มันไม่มีอะไรการันตีเลยว่าโรสจะไม่กลับไปใช้ชีวิตเดิม ในที่สุดพอถึงฝั่ง สมมุติว่าเรือไม่ล่ม ในที่สุดพอถึงฝั่ง แจ็คเดินออกไปจากชีวิตโรส มันก็เป็นไปได้ มันก็แค่ puppy love ที่แบบว่าอาจจะเดินไปคนละทาง แจ็คก็ไปของแจ็ค โรสก็กลับเข้าไปอยู่ในกรอบของโรสเหมือนเดิม ก็คือไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนเดิม นั่นเองมันก็เป็นไปได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยพอเรือร่มโรสตัดสินใจหนีกับแจ็คถูกปะ คุณจะเห็นได้ว่าความตายของพระเอกอะค่ะทำให้นางเอกอะตระหนักได้ว่าเธอจะต้องใช้ชีวิตของเธอจริงๆ ทำให้เธอตัดสินใจได้เลือกได้เลยว่าฉันจะใช้ชีวิตอย่างที่แจ็คบอก เพราะว่าแจ็คสั่งเอาไว้ว่าอะไร แจ็คสั่งเอาไว้ว่าให้ใช้ชีวิตแบบเต็มที่ ให้ไปลองขี่ม้าแบบไม่ต้องนั่งไขว้ขา เออ ซึ่งในรูปตอนจบเนี่ยที่คนแก่นอนอยู่นางเอกซึ่งแก่แล้วนอนอยู่เนี่ยนะ รูปก็เห็นได้ชัดว่าโรสเนี่ยนั่งคร่อมเอ่อม้า แล้วก็เอ่อแจ็คบอกว่าอะไร แจ็คบอกว่าคุณจะไม่ตายที่นี่แต่ให้ตายบนเตียง โรสก็เป็นอย่างนั้น โรสออกมาใช้ชีวิต คุณจะเห็นได้ว่า พอมีคนมาช่วยโรสไป แล้วเขาเช็คชื่อเขาถามชื่อคนในในไททานิกว่ามีใครรอดมาบ้าง โรสไม่ได้บอกว่าชื่อโรสถูกไหมโรสบอกว่าตัวเองเป็นคนอื่น นั่นน่ะคือการตัดสินใจของโรสว่าโรสจะใช้ชีวิตอย่างที่แจ็คบอกทำไมโรสถึงใช้ชีวิตอย่างที่แจ็คบอกเพราะแจ็คตาย ความตายของแจ็คอะมันตราตรึงอยู่ในหัวใจของโรส มันทำให้โรสตัดสินใจได้ว่าโรสจะใช้ชีวิตจริง ๆ อย่างที่แจ็คบอกสักที นี่แหละ พระเอกถึงต้องตาย เพราะอะไร เพราะว่าเขาวางปมมาอย่างนี้ แล้วมันทางเดียวที่จะคลายปมในใจนางเอกก็คือต้องให้พระเอกตายนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไงก็ happy ending ไม่ได้ สมมุติว่าคุณสร้างนิยายขึ้นมาเรื่องหนึ่งนะ แล้วความขัดแย้งในใจของพระเอกก็คือง่ายๆพระเอกรักนางเอกแหละ พระเอกรักนางเอก แต่ทำไมถึงได้ไม่ได้กันทำไมไม่ไปเดินไปขอเป็นแฟนสักที เหตุก็เพราะว่าพระเอกเข้าใจผิดว่า นางเอกไม่รักฉัน หรือพระเอกเข้าใจผิดว่าอุ้ยเนี่ยผู้หญิงแบบเห็นแก่เงิน ไม่ใช่ผู้หญิงดีอย่างเงี้ยสมมุติว่านะ คุณก็จะเห็นได้ว่าไอ้ถ้าคุณวางปมแบบเนี้ย คุณวางข้อขัดแย้งอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ต้องจบ happy ending ถูกป่ะ เพราะว่าอะไร เพราะตอนคลายปมก็คือคลายปมแล้วเข้าใจกันไง conflict จบที่เข้าใจกันไง พอเข้าใจกันแล้วไง มันก็ต้อง happy ending คือรักกันแต่งงานกัน เพราะว่าคุณวาง conflict คุณวาง complex ของมันมาแบบนี้ พอคุณวางมันมาแบบนี้มันก็ต้องจบแบบนี้ ถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณถ้าถามคุณนะว่านิยายรักจบแบบไหนได้บ้าง อ่ะหนึ่ง happy ending เพราะว่าคุณวาง conflict มาลักษณะนี้ก็จบ happy ending หรือถ้าเกิดว่าคุณวางมาอีกแบบหนึ่ง เช่น พอนางเอกได้รู้ ว่าปมในใจของตัวเองสิ่งที่กัดกินจิตใจตัวเองมาตลอดมันเป็นสิ่งที่ผิด พอรู้ว่ารักพระเอก พอสำนึกได้พระเอกก็ตายซะแล้ว อย่างเนี้ยมันก็จบแบบนี้ได้เหมือนกันก็ tragic ได้เหมือนกัน เรื่องนี้เลยครูยกตัวอย่างเรื่องคู่กรรมเลย คุณจะเห็นได้ว่าปมในใจนางเอกคืออะไร ปมในใจนางเอกคือทิฏฐิไง เกลียดทหารญี่ปุ่นไง เนี่ยคือปมในใจเขาถูกปะแต่พอถึงวันที่เขาคลายปมนี้ได้อะ คุณจะเห็นได้ว่าเพราะพระเอกอยู่ในสถานการณ์คับขันและชีวิตของพระเอกกำลังจะหลุดออกจากร่าง ในวินาทีนั้นนางเอกคลายปมในใจได้ทันทีเลย ฉันไม่สนใจแล้วว่าคุณจะเป็นทหารญี่ปุ่น ฉันไม่สนใจแล้วในเรื่องทิฐิเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่ในโลกใบนี้ ฉันรู้แต่ว่าฉันรักคุณ เพราะฉะนั้นพระเอกต้องตาย พระเอกต้องตายเพื่ออะไร พระเอกต้องตายเพื่อให้ปมมันจบ เพื่อให้คอนฟ lict ในใจนางเอกมันจบไง ดังนั้นนะ ครูบอกเลย ถ้าเป็นนิยายรัก คุณจะ happy ending ก็ได้ tragic ก็ได้ แล้วแต่คุณเลยว่าคุณวางตัวปมปัญหามาอย่างไร แต่ถ้าเป็นแนวอื่น แนวอื่นแล้วมันมีความรักไหมคะครูอ่ะมันก็เป็นไปได้อย่างเช่นผจญภัยไง ผจญภัยก็มีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องได้ระหว่างผจญภัยถูกปะ ซึ่งถามว่ามันจะต้อง happy ending เสมอไปไหมอ่ะ ครูมองอย่างนี้นะ ครูมองว่า มันแล้วแต่เรื่องของเราอะคือจะจบฉีกก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นอินเดียนาโจนคุณเคยเห็นอินเดียนาโจนแบบว่า happy ending มีเมียเป็นตัวเป็นตนแต่งงานกันไหมล่ะ ครูเลื่อมใสคนที่เขียนอินเดียนาโจนส์มากเลย เพราะว่าอินเดียนาโจนไม่ใช่พระเอกที่พระเอกพระเอก หมายความว่ายังไง เขาไม่ใช่พระเอกชนิดที่หล่อรวยเก่ง และได้ผู้หญิงเสมอ นึกออกปะพระเอกที่แบบพระเอกพระเอกเนี่ย ก็หมายความว่าพอผจญภัยผจญภัยเสร็จ เสร็จแล้วได้ผู้หญิงผจญภัยผจญภัยเสร็จแล้วได้ผู้หญิง อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือพระเอกที่ เรียกว่า cliché ก็ได้อะเรียกว่า cliché ก็ได้ แต่อินเดียนาโจนไม่ใช่แบบนั้น ทุกครั้งที่เขาได้อะไรมา เขาจะต้องเสียบางอย่างไป เขาได้ทรัพย์สินมาเขาเสียผู้หญิงไป เขาได้ผู้หญิงมาเขาเสียทรัพย์สินไป เขาหาอะไรมาเขาต้องเสียอะไรบางอย่างไป เนี่ยมันเป็นพระเอกที่น่าสนใจ น่าติดตาม แล้วก็ไม่ cliché เพราะว่าอินเดียนาโจนเนี่ยเป็นซีรีส์ถูกปะมีหลายเล่ม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันจบคือมันได้ผู้หญิงแล้วแล้วไงต่ออะเออ แล้วผู้หญิงของอินเดียนาโจนคนหนึ่งนะที่เสียไปอย่างไม่มีวันกลับแล้วมากลับในภาพยนตร์ คุณจะเห็นได้ว่า อินเดียนาโจนมีลูกถูกปะคะ แล้วผู้หญิงที่เป็นแม่ของลูกอินเดียนาโจนเนี่ย ถ้าคุณอ่านหนังสือเรื่องอินเดียนาโจนคุณจะรู้ว่าเขามายังไง เขาเป็นแฟนอินเดียนาโจนค่ะในในหนังสือนะจำไม่ได้ว่าประมาณเล่มสามหรือเล่มสี่ เขาเป็นแฟนอินเดียนาโจนแล้วเขาไปผจญภัยกัน เขาไปเจอ จะเรียกว่าอะไรนักบวชอารัชชีเหรอ ก็คือคล้ายๆเป็นลามะนี่แหละ แต่ว่ามีฤทธิ์บางอย่างอะที่แบบว่าสามารถ แปลงตัวเป็นใครก็ได้อะโดยที่นางเอกคือผู้หญิงเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ผู้หญิงเนี่ยนอนกับอินเดียนาโจนโดยที่ก็ไม่รู้ว่าคือลามะปลอมแปลงมาจำแลงมา หรือเป็นอินเดียนาโจนจริงๆนึกออกปะคือเขาไม่สามารถที่จะรู้ได้เลย แล้วสุดท้ายอินเดียนาโจนเสียแฟนเสียผู้หญิงคนเนี้ยไปตอนที่ถูกลามะจับตัวไปแล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือหายสับสูญมีอินเดียนาโจนคนเดียวที่รอดออกมาได้ แล้วไปต่อในภาพยนตร์น่ะที่ อินเดียนาโจนถามว่าคุณชัวร์ได้ไงว่าเด็กนี่เป็นลูกผม แล้วผู้หญิงเท้าสะเอวบอกว่าชัวร์ ครูคิดเลยครูคิดถึงฉากในหนังสือเลยว่าเป็นใครก็ไม่ชัวร์ว่าเด็กคนนี้จะเป็นลูกเขาถูกป่ะแต่ที่คุณเห็นได้แน่ๆก็คือความเชื่อมโยงของอินเดียนาโจนกับเด็ก คือเขาชอบกันอยู่แล้วรักกันเหมือนเป็นพ่อลูกมาตั้งแต่ต้นเรื่องมีอะไรคล้ายๆกันมาตลอดอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเป็นพ่อจริงหรือไม่จริงก็ไม่เป็นไรคนอ่านรับได้ การจบแบบนี้ของอินเดียนาโจนส์แต่มีข้อดีนะ ก็คือว่ามันทำให้ต่อในในภาคอื่นได้นึกออกไหม ครูยังงงเลยว่ามันจบเล่มได้ไงว่ามันจบที่พระเอกหนีออกมาได้ แล้วนางเอกติดอยู่ในนั้นแล้วหายตัวไป เออ มันจบงี้ได้ไงวะครูไม่คิดเลยว่าจะมาต่อในภาพยนตร์ ดังนั้นเนี่ยเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นการจบเพื่อเอาไว้ต่อในภาคต่อไป ถ้าให้ครูแบ่งการจบแบบใหญ่ๆเลยนะว่าเอ๊ะเราจะจบแบบไหนได้บ้างสำหรับนิยาย ครูมองว่าถ้าเป็นนิยายรักก็คงจะต้องเป็น happy ending กับ tragic ถ้าเป็นแนวอื่นก็คือได้มากมายหลากหลายเลยจบแบบอินเดียนาโจนส์ก็ได้ คือจบแล้ว เปิดช่องเอาไว้ให้ไปต่อในภาคอื่น เพราะว่ามันเป็นซีรีส์อยู่แล้วไง วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ